ข้อ 12 นะครับ ถ้า a เท่ากับ2กำลัง 2551 b เท่ากับ3กำลัง 2551 แล้วผลบวกของหลักหน่วยของ a และ b มีค่าเท่าใดนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ จำไว้เลยนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ เราไม่ต้องไปหาเลยนะครับว่า2นะครับคูณกันทั้งหมด 2,551 ครั้งเนี่ยนะครับได้เท่าไหร่นะครับ เราจะมีเทคนิคนะครับ เทคนิคก็คือว่าเราต้องรู้ก่อนว่านะครับ2กำลัง1เนี่ยมันคือ2ใช่ไหมครับ เราจะสนใจที่หลักหน่วยนะ2กำลัง2ก็คือได้4เนาะแล้วก็2กำลัง3ก็คือ8นะ แล้วก็2กำลัง4นะครับก็คือ16ถูกไหมครับสนใจหลักหน่วยนะ หลักหน่วยถัดไปครับ2กำลัง5ก็ได้มาเป็น32ถูกไหมหลักหน่วยนะครับเห็นไหมมันจะวนกลับมาที่2กันแล้วถัดไปครับ2กำลัง6ก็เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยครับ64อาจจะเหมือนกันเห็นไหมครับตรงนี้หลักหน่วยนะครับนี่คือหลักหน่วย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 นะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับไปเรื่อยๆเลย นะครับคราวนี้เราจะเห็นว่าทุกๆ4ตัวใช่ไหมครับครูกั้นไว้4นะครับ4ตัวเนี้ยนะครับมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็คือเห็นไหมตัวที่5ก็จะเป็น2ตัวที่6ก็จะเป็น4ตัวถัดไปตัวที่7ก็จะเป็น8ไปเรื่อยๆครับตรงนี้นะมันจะซ้ำกันทุกๆ4ตัวนะครับ4ตัวโอเคไหมตรงนี้นะครับคราวนี้เทคนิคนะครับเราจะหาว่าหลักหน่วยเนี่ยนะครับหลักหน่วยของ A เนี่ยนะครับ ของ A นะเท่ากับเท่าไหร่นะครับเราดูนะครับเราเอาเลขยกกำลังนะครับตัวนี้ นะครับ นำไปหารด้วย4นะครับเจ้า 2,500 ตรงนี้นะครับโยงมาเลยครับ51ไปหารด้วย4นะครับสมมุติว่าถ้าหารลงตัว ปุ๊บนะครับจำไว้เลยครับก็คือเศษเป็นอะไรเอ่ยเศษเป็น0เศษเป็น0จำไว้เลยนะครับก็คือว่าเราจะได้ตัวหน่วยก็คือหลักหน่วยก็คือ6ถ้าเศษ1ก็คือตัวแรกก็คือ2เศษ2คือตัวถัดไปครับตัวที่2ครับ4เศษ3ก็คือ8หารลงตัวอย่าลืมจำไว้เลยนะครับคือตัวสุดท้ายตัวที่4ก็คือ6โอเคไหมครับ เราหารกันนะครับหารปกตินี่แหละครับผลลัพธ์ไม่เอา นะครับเอาแค่เศษ ว่าเศษตรงนี้คือเท่าไหร่ โอเคนะครับคราวนี้เริ่มต้นเราก็หารครับ 2,551 ครับหารด้วย4ถูกไหมนะครับหารด้วย4ปุ๊บนะครับใส่0ก่อนนะหารปกติเลยครับ4อะไรครับ4 6 24ลบกันเหลือ1ดึง5มาครับ4อะไรครับ15 4อะไรเอ่ย4 3 12ถูกไหม12เหลือ3ดึง1มาครับ4 7 28ลบกันเหลือเศษ3นี่สำคัญตรงนี้ครับ ตัวนี้ครับ สำคัญมากขอใส่สีแดงแล้วกันตัวเนี้ย นะครับนำมาใส่ตรงนี้ เศษ3เศษ3ก็แสดงว่า นะครับตัวนี้เลยนะตัวนี้เลยครับเศษ3นะครับ หลักหน่วยของ A ก็คือเป็น8ครับขอเขียนตัวแดงเลยสำคัญนะโอเค นะครับไฮไลท์ไว้ก่อนก็ได้8นะ ถัดไปเทคนิคเดียวกันครับเดี๋ยวขอลบตัวที่เราทดกันก่อน นะครับ ลบไปเลยนะครับตัวนี้ เราจะหาค่า b บ้าง นะครับค่า b นะครับใช้เทคนิคเดียวกันเลยนะครับ ค่า b ก็เหมือนเดิมครับแต่จะเป็น3ใช่ไหมครับ b มันเท่ากับ3กำลัง 2,551 เหมือนเดิมครับ เราก็จัดการหานะครับ3กำลัง1ถูกไหมครับก็เท่ากับ3 3กำลัง2ก็เท่ากับ9 3กำลัง3เท่ากับ27 3กำลัง4เท่ากับ81 3กำลัง5ก็ได้มาเป็นเท่าไหร่เอ่ยครับเอา3ไปคูณครับได้243ครับเห็นไหมมันจะกลับมาอีกแล้ว มันจะเหมือนอีกแล้ว นะครับแสดงว่าถ้า3กำลัง6นะครับเลขไม่สนใจแสดงว่าตัวหลักหน่วยต้องเป็น9โอเคไหมนะครับแสดงว่าครูขีดกั้นแล้วนะมันจะวนทุกๆเท่าไหร่เอ่ยครับ เหมือนเดิมครับ4ตัวนะ4ตัวเทคนิคเหมือนกันครับของนะครับ B นะครับ ตัวนี้มันก็ต้องหารด้วยอะไรครับตัวนี้นะ ก็หารด้วย4แล้วเรา ก็จะได้เศษคือเท่าไหร่ครับเศษ3เพราะว่าเป็นตัวเลขเหมือนกันคือ 2,551 ถูกไหมหารด้วย4แล้วก็เหลือเศษ3นะครับเศษ3สำคัญมากนะครับเราก็ไปดูครับ เศษ3ก็คือเป็นเลข7จำได้นะครับแสดงว่าครูเขียนก่อน หลักหน่วยนะครับ ของ B ก็เท่ากับ7นั่นเองครับอ๋อเขาเขียนตัวแดงนะเพราะว่าเมื่อกี้เขียนตัวแดงไว้ นะครับโอเคนะหลักหน่วยของเขาเนี่ยนะครับก็คือ7ไฮไลท์นิดนึงครับ มาดูโจทย์นิดนึงนะโจทย์เขาบอกว่าอะไรนะ ผลบวกของหลักหน่วยนะครับผลบวกของหลักหน่วยของ A และ B แสดงว่าเอาอะไรเอ่ยครับเอา8กับอะไรครับ7นะนำมาบวกกันใช่ไหมครับผลลัพธ์ก็คือ8บวก7ก็เท่ากับ15นะครับอันนี้สอนละเอียดเลยเนาะตอบ15นะครับข้อนี้นะครับข้อที่12ครับโอเคครับผม